เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 เป็นธรรมะบรรยายภาคบ่ายวันอาทิตย์ อาตมาภาพพระมหาฐปกรณ์ โฆสธัมโมภิกขุ ขอนำเสนอธรรมะเรื่อง ตาลปัตรสอนธรรม ตาลปัตรที่ ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ สอนธรรมกับเรา ให้เข้าใจสัจจะที่ว่าไปไม่กลับ โดยปกติเมื่อเวลาเรา อยู่สหรัฐอเมริกา เมื่อเรากลับไปเมืองไทยเมื่อครบกำหนดกลับเราก็จะเดินทางกลับมา สหรัฐอเมริกาได้ นั่นก็คือไปแล้วกลับ แต่สำหรับ สรรพสัตว์หรือคนเราที่ตายลงนั้น เมื่อตายไปแล้ว ก็จะไม่มีใคร กลับ มาอีก นั่นหมายความว่า ไม่มีสัตว์ชนิดใดหรือคนใดกลับมายังโลกนี้อีกถามว่าท่านทั้งหลายเคยเห็นใคร กลับมายังโลกนี้อีกบ้างไหม อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของท่านทั้งหลายเอง ฉะนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้ชีวิต อยู่อย่างไม่ประมาทเมื่อท่านตายไปแล้ว ท่านก็จะไม่กลับมายังโลกนี้อีก ประการที่สอง ธรรมะสอนธรรมในตาลปัตรสอนเราว่า หลับไม่ตื่น โดยปกติคนเรานั้นเมื่อได้นอนหลับไปแล้วในยามค่ำคืน เช้าขึ้นมาเราก็ตื่นขึ้นมาอีกตามปกติ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อเราท่านทั้งหลาย ตายไปแล้วหรือสรรพสัตว์ชนิดอื่นๆได้ตายไปแล้ว สัตว์เหล่านั้น ก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีก นอนราบกับแผ่นดิน แม้ว่าเราจะพยายามปลุกให้เขาตื่น ขึ้นมาสักเพียงใดก็ตาม เขาก็ไม่ตื่นขึ้นมา ไม่ตื่นขึ้นมาเจอลูกหลานไม่ตื่นขึ้นไปทำงาน ไม่ตื่นขึ้นมาทำอะไรอีกแล้ว นั่นสอนให้เรารู้ว่า จงอย่าประมาทในชีวิต เมื่อเรา ตายไปแล้วเราจะไม่ตื่นขึ้นมาทำกิจการงานหรือไม่ตื่นขึ้นมาดูลูกหลานอีกต่อไป สอนให้เราไม่ประมาท ต่อมาตาลปัตรสอนธรรม ประการ ที่สามนั้น ฟื้นไม่มี โดยปกติคนเราเมื่อเจ็บป่วยหรือไม่สบาย เมื่อได้หมอรักษาเยียวยา ที่ถูกต้องแล้วเราก็จะฟื้นจากการป่วยหรือจากการไข้ได้ แต่บุคคลหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ตายไปแล้ว ก็จะไม่ฟื้นคืนกลับมา สู่โลกนี้อีกชั่วนิจนิรันดร อันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาธรรมข้อนี้ด้วยภูมิปัญญาของท่านทั้งหลายเองก็แล้วกัน ต่อมา ตาลปัตรสอนธรรมประการที่สี่นั้นก็คือว่า หนีไม่พ้น กล่าวคือ สรรพสัตว์ย่อมหนีไม่พ้นต่อความตาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตาม ไม่สามารถหนีพ้นความตายไปได้ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายาม แต่สุดท้ายแล้ว ก็ต้องตายอยู่ดี หนีไม่พ้นความตาย ความตายจึงเป็นสิ่งที่แน่นอนของสรรพชีวิต ฉะนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ จงอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต จงคิด พูด ทำในสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ ไม่ก่อให้เกิดโทษทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น เพื่อจะได้อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข ไม่เป็นทุกข์จนกว่าเราท่านทั้งหลายจะตายจากโลกนี้ไป ฉะนั้นอาตมาภาพจึงได้นำ ธรรมะที่อยู่ในตาลปัตร ที่ตาลปัตรได้สอนธรรมให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เป็นสัจธรรมของชีวิตที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องได้ประสบพบเจอ เมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้แล้วเราจะได้รู้จักใช้ชีวิตให้คุ้มค่า กับการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา หวังว่า ท่านทั้งหลาย จะใช้ชีวิตของท่านด้วยความไม่ประมาท เพื่อการดำรงอยู่ในโลกนี้ อย่างมีความสุขและเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติร่วมกัน ที่สุดแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญอยู่ในธรรมก็ขอเจริญพร